สวัสดีจ้าวันนี้พามาสวนจ้าเพื่อน ไปเอากล้วย มาขาย ไปดูบรรยากาศกันนะคะ ดูสวนจ้ะ ปั่นจักรยานนะเพื่อนๆงุกงิหน่อยอย่านั่นเด้อ มันจะงุกงินิดนึง มันโยกนะมันโยกทางไม่ค่อยดี จะพาดูบรรยากาศนะจ๊ะจะพามาเอากล้วย ไปเราไปกันจ้ะ เข้าสวนกันนะจ๊ะเพื่อนๆนี่ ทางเข้าสวนจ้ะ ไป เพื่อนดูมะละกอ นะ งุกงิหน่อยนะจ๊ะงุกงิหน่อยนะจ๊ะ จอดรถไว้นี่แหละ จอดรถไว้ก่อนไป จอดรถไว้ก่อน ถึงแล้ว กำลังออกลูกเต็มเลยห่อไว้แล้ว ห่อไว้แล้วจ้า สวัสดีจ้า สวัสดียามเช้าเช้า
เช้าวันนี้เริ่มลมหนาวมาแล้ว
เอาลมหนาวมาแล้ววันนี้ลมหนาวมาแล้ว
ลมหนาวมาแล้ววันนี้เริ่มแล้ว
นี่เรามาดูกล้วยกันจ้า
กล้วยยังไม่สุกหรอกพรุ่งนี้สุกวันนี้พฤหัส
พอดีแล้วแหละเพราะว่าเขาจองพรุ่งนี้แล้วล่ะ เขาจะเอาวันศุกร์ไงก็เลยมาดูก่อน นี่กล้วย เขาชอบกินกล้วยน้ำว้าที่บ้านตัดกล้วยอะไรเนาะกล้วย เขาว่าเขากินไม่เป็นเราก็เลยมาเอากล้วยนี้ไปให้เขา เพื่อนได้กล้วยแล้วนี่ จะเอาไปเข้าร้าน ขอบคุณนะคะ <laughs>